อ้าวเดินหนีเลยวะ แรงอยู่นะ ปล่อยไม่ได้อะ
ถ้าเสียเวลาเมื่อกี้
ใช่ก็ปล่อยแล้วไง
ฮัลโหล
อ้าว
คุณ
คุณ
ปล่อยสิลง
มันไม่ลงอ่ะ
คุณ
อะไรอ่ะ
ปล่อยยังไงก็ปล่อยไม่ได้เหมือนกันแต่ตอน
ทำไมอ่ะคุณมันไม่
เบสเฟน
คุณมันไม่ออกอ่ะมันไม่ลงอ่ะ มา นี่เราจะต้องไปทำอะไรตรงไหนยังไงนะคะ เราต้องไปอะไรยังไงตรงไหนคะเนี่ยเดี๋ยวไปที่รถก่อนแล้วกันนะเพราะว่าต้องเอาตังไปคืนเขาก่อนน่ะตังเกินอ่ะ สวัสดีช่องแชททุกคนเลยนะคะเข้ามาแล้วกดหัวใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มันยกมือไม่ได้แล้วอ่ะ มีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มีคนอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
หยุด หยุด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 โอ้โหบังเอิญบังเอิญเดินมานี่มาเดินมาด้วยกันหน่อยดิ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดินไปด้วยกันหน่อยเดินไปด้วยกันได้ไหมครับทำไมต้องวิ่งหนีอ่ะ
เปล่าค่ะ
มานี่
เดิน
โอ้ยไม่เจอนานนี่
ค่ะว่าไงคะ
นี่คือกลับมานานเลยไหมครับหรือแวะมา
ก็ พูดไม่ถูกค่ะ <laughs>
ขึ้นมา
เดินไปด้วยกันก็ได้ค่ะ
เดินมา
เดินไปด้วยกันก็ได้ค่ะใกล้ๆเอง
หนึ่ง
ฮัลโหลครับพี่สาว
ผมไม่ทำ
เขาเอาของที่ไหนนะครับ
สอง
อ๋อกุญแจแดงครับแล้วรถตอนนี้เขายังให้อยู่ไหม
กดใหม่ได้ไหมคะ
เอ้ยวิ่งหนีพวกผมทำไม
<laughs> เปล่าค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วถ้าสมมติมันมีเสียงอยู่ในหูผมตอนนี้ผมต้องทำยังไง
ขอโทษนะคะคือได้ยินเสียงคนอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ยินครับ ต้องลบลงใหม่มั้งครับ
ว่า
เสียงเป็นที่อะไรครับ
แล้วมันคุยอะไร
โคตรก้าวล่าว
สวัสดีครับพี่นี่เป็นไงเป็นไง
ไปสูตรไปสูตรไปสูตรเจอเด็กเจอเด็กหลงเจอเด็กหลง
เฟี้ยวเหรอฮะ
เฟี้ยวดีเฟี้ยวดีชอบ
เอาตังค์มาหน่อยขอตังค์
อะไร
น่าทำอะไร
ก็ได้นะเอาตังค์มา
กูเชียร์เซนโต
เฮีย
เปต้า
มีลุงรามด้วยไง
เจอเด็กหลงอ่ะ
มาเอาผมไปขับแม่เซนโตโน่
เขาเห็นพวกเราแล้วเขาวิ่งหนีอ่ะ
สองให้ผม
โอ้โหสัตว์ไม่เอาพี่ไม่อยากซื้อว่ามัน
เขาเจอคนนี้แล้วเขาวิ่งหนี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กระเทียม
สวัสดีค่ะ
กระเจี๊ยบพี่กระเจี๊ยบกระเทียมอะไรกระเจี๊ยบ
ไอ้พี่จอน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับชายเฮ้ย
ผม
สวัสดีเพื่อน
ไปด้วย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 
ผมขอตังค์คนมีตังค์หน่อยฮะ
เรียกอะไรเรียกอะไรเดี๋ยว
มี
159
ผมเอาไปเปลี่ยนชุดครับพี่
159เรียกอะไร
เลข158ครับ
59 58
กันเลยพวกมึง
ค่าชุดก็300อ่ะ
3เลยเหรอ
มัน
เหมือน
ครับครับ
เหมือนจบพร้อมกันแล้วมาด้วยกัน
ครับแล้วสมมติเดี๋ยวผมมาแต่ถ้าคุณไม่อยู่คุณจะโดนผมตามล่า
อ้าว
เฮียให้เขาคุยกับเฮียก่อนเดี๋ยวมา
เออดีอ่ะพี่หลงสักหน่อยเขา
เขาดื้อปะล่ะ
ดื้อไหมเอาดื้อไหมคุยกับทิศ
ไม่ดื้อค่ะ
ไอหัวข้อสองไอคูปอะคูปอะไอย่อไอคูปไอรถชื่อวินเซอร์
ไอโรสลอยเหรอ
โรสลอย
โอ้โคตรกะโหลก
เฮ้ยไปเอาเท่ๆไงนั่งเท่ๆเดี๋ยวพวกมึงอยู่ตลอดนั่งแล้วพวกมึงเลยเกลียดซื้อแพงเรื่องธรรมดา
พี่ซื้อรถเต่าผมห้ามซื้อนะผมมีคนเดียว
ไปซื้อไอ้เคียรถเต่าไม่เอารถเต่าช้าเกิน
ช้าบ้าอะไรวิ่ง200ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเซโตโร่ไม่เอาเปลืองเกินเปลืองโดยใช้เหตุไม่เอา
รอประมูลเดี๋ยวพี่
รอเก็บไว้ประมูลพวกมึงดีกว่า
ประมูลเราต้องได้เยอะไม่งั้นรถไม่มีขับ
อยู่ร้านรถร้านขายรถร้าน
ไม่พี่จะซื้อไอ้นี่ไอ้ไปดูหัวข้อไอ้
เฮ้ยพี่เฉินมันมีคันหนึ่งเว้ยพี่
วิ่งหนีแล้ว
พี่เฉินผมมีคันหนึ่งผมกับพี่หลงไปลองมาแม่งยกล้อเหมือนดอนเลย
ใช่เหรอรถอะไร
พี่หลงรถอะไรนะ
เตอร์ไง
ไอ้เหี้ยแม่งยกล้อเหมือนดอนเลย
อ๋อจะแพงนี่พี่จำไม่ผิดอ่ะ
ไม่แพง
หนูสาวิ่งหนีแล้วอ่ะเมื่อกี้
มึงไปรับพวกเพลิงอลิสหน่อยดิไม่มีรถอ่ะ
หนูสาวิ่งหนีแล้วค่ะ
ออกแล้วมันให้กูมาโทรไป
พี่หลง
พี่หลงรถแก๊งเราหายไปไหนไม่มีขายหรอ
พี่หลง
มีอยู่ SUV
พี่หลงรถอะไรนะที่เราไปลองมาที่แม่งยกล้อเหมือนดอสอ่ะ
รถคลาสสิกอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่ถามพี่หลงดิแม่งยกล้อ
ไปหลงใช่
แรงด้วยต้นแม่งโคตรแรง
170อ่ะยกทีอ่ะ
เจอยังไอ้เฉิน
เจอแล้ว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 
ไม่ต้องซื้อนะไอ้สัตว์
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
หนูยังซ่าเหมือนเดิมค่ะ
กูจะไปใส่สติ๊กเกอร์โคตรเฟี้ยว
แต่เขาบอกว่าอย่าดื้อ
เออแต่ไอ้กูกำลังดูรถไอ้แค่วินเซอร์2เนี่ยราคา30,000ก็เอาไปใช้ชั่วคราวใช้เวลาพวกมึงไม่อยู่เลยนะกูไม่เจอพวกมึงเลย
หนูกลัวเฮียคนเดียว
ไม่แค่จะเอาไปใช้ตอนแบบเวลาที่แบบกูไม่เจอพวกมึงแค่นั้นอะเอาไว้ขับเอาไว้
ไม่เจอจริงเหรอผมถามจริงพี่อยู่ไม่เจอจริงเหรอ
เออแต่ส่วนมากพี่อยู่ไปเจออยู่แล้วไงแต่เผื่อไว้ไงเผื่อไว้
พี่ไม่ต้องซื้อรถหรอกพี่ซื้อจักรยาน
เผื่อไว้รับเมียน้อยอะพี่อันนั้นได้อยู่
เออเชื่อรถแม่งโก้เลยนะ
อย่านายกมาถามว่ามีสติ๊กเกอร์วะ
พูดขนาดนี้กูไม่ซื้อแล้วกูซื้อจักรยานก็ได้ไอ้เฮีย
เออพี่ซื้อจักรยานเถอะเชื่อ
ให้ไม่ได้ไม่รู้พี่มาไว้หน่อยดิเดี๋ยวกูมา
โจ
อันนี้อยู่แล้ว
โจเมื่อกี้โจปะที่เข้ามาร้านรถอะ
ใช่เหรอมั้ง
เออกูซื้อจักรยานจบกันละ
แต่ว่าสูตรขาวหนูกลัวจริงๆค่ะ
เอาจักรยานไปเก็บ
เออจักรยานไป
โอ้ยเฮีย
มาแล้ว
พา1,000นะมึงเฮีย
คันใหม่เว้ยกูเฮ้ยกระเทียม
ค่ะ
เขาให้อยู่นี่ไม่ใช่เหรอโทนี่มันให้อยู่นี่อ่ะ
อ๋อ
ไปนี่ผมนี่แหละไอ้เกียร์อุ้มเขามาเลยไปร้านเก็บรถบ่อยโทนี่เจอกันร้านเก็บรถ
ผมขออุ้มนะคุณกฐิน
อ๋อได้เลยค่ะ กลัวกฐินหนีเหรอคะเลยอุ้มไว้
ไม่รู้เหมือนกันน้องผมมันทำอะไรไว้อ่ะไปทำอะไรไว้ให้น้องผมอ่ะ
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
นี่ไงนี่ไงโทนี่มาแล้วเนี่ยเอา
ขอสักหมัด
ไป
อ่ะหาย
อ่ะพอดีเลยนี่ไป
อิตาบ้านนี่จะทำอะไรเนี่ย
ไม่งั้นตามไม่ทัน
ใช่
พี่
ไม่มีตังค์
ฉันไป
เป็นไงบ้างครับคุณเดี๋ยวนี้ช่วงนี้
เก็บรถ
ก็ไม่มีอะไรค่ะทำงานกับเพื่อนอย่างเดียวค่ะ
แล้วพวกซ้อมผมเป็นไงบ้างอ่ะ
ช่วงนี้กฐินกลับไปที่บ้านเกิดอะไปหาคุณนิรินค่ะ แล้วก็ไปหาพี่แดดดี้ค่ะ
นี่ ผมเจอเด็กหลงครับ
ครับ เด็กหลงไม่อยู่ครับ
อ้าว
เด็กหลงมาอยู่
ไม่ผมเจอเด็กหลง
พี่ชาย
ครับอ้าวปล่อยจริงปล่อยไม่ได้อ่ะ
ค่ะคิดถึงพี่ชายจังเลยค่ะ
เดินหนีด้วย แรงอยู่นะปล่อยไม่ได้
ถ้าเสียเวลาเมื่อกี้
ใช่ก็ปล่อยแล้วไง
ฮัลโหล
อ้าว
คุณ
คุณ
ปล่อยสิลง
มันไม่ลงอ่ะ
คุณ
อะไรอ่ะ
ปล่อยยังไงปล่อยไม่ได้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะคุณมันไม่คุณมันไม่ออกอ่ะมันไม่ลงอ่ะ
ชมพู
เนี่ยครับเนี่ยครับ
อะไรปกติ200ไม่ใช่หรอ
ผมปล่อยเขาไม่ลงอ่ะ
ไอ้สมอง
มันนานคือแล้ว
ให้แบบโคเสียนานเว้ย
อ่ะยังไงนะ
คุณจะไปกับผมเหรอ
คุณกะทิลงไม่ได้
คุณลงไปดี
เบอร์อะไรจอน
อะไรเนี่ย
ขาย200เท่านั้นเกี่ยวไหม
เข้าในดักแชทแล้วบอกในดักแชทไปพี่
กระเทียม
คุณผมปล่อยแล้วจริง
ไม่ทำไมโอนโทรศัพท์ได้
ปล่อยแล้วอ่ะ
คุณ
ขึ้นแล้วมันขึ้นให้คุณรับอุ้มใช่ไหม
รับแต่ว่ามันรับแล้วอ่ะแต่มันไม่รับอ่ะงงอ่ะ
คุณ
คุณ
คุณจะตลกกับผมมากเกินไปแล้วนะ
คุณ
จะไม่ลงใช่ไหม
ลงคุณ
โอ้ยไอ้สัตว์มันใส่แว่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
คุณจะลงดี
คุณได้ยินกระถินพูดไหม
ๆได้ยินผมได้ยินคุณ
คุณกระถินก็พยายามลงแล้วมันไม่ลงอ่ะ คุณคือ
คุณจะปั่นประสาทผมใช่ไหม
ไม่คุณจริงๆ คุณเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกระถินบินก็ได้
ไม่ต้องเดี๋ยวลองบินออกให้ บินออกคุณก็ออกไม่ได้อยู่ดี ผมบินออกแล้วคุณจะออกได้ไหมคุณว่า
ได้มั้งคะเดี๋ยวให้คนอื่นมาอุ้มค่ะ
ออกได้
แล้วพี่อยากรู้ว่าเครียดหาทำไมเครียด
เฮีย ผม
กินโซดา
ผมฟัง
ในร้าน100
ละ
ในร้าน100
กินที่ไหนก็ได้เหรอ
ใช่
ใช่
อ่ะพี่โทนี่ไปไหนอะ
ว่าไงโทนี่
ปีเตอร์อุ้มทีหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ไปดิเรา
ครับพี่ไปเลย
หนูจะต้องทำยังไงเนี่ย ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ หนูออกเข้าใหม่ก็ได้ หนูออกก็ได้ จบ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
คุณจะตลกกับผมมากเกินไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้ตลกครับ ผมออกไม่ได้จริงๆครับ ผมก็อยากลงเหมือนกันครับ แล้วคุณมาอุ้มผมไว้ทำไมครับฮะอิตาบ้านี่ฮะอิตาผีดิบ แล้วมาอุ้มคนอื่นเขาเฉยแล้วก็ปล่อยไม่เป็นฮะ อุ้มเขาเฉยเลย งง <laughs> หาว่าคนอื่นเขากวนอีกอิตาบ้านี่ เขาอุตส่าห์วิ่งหนีก็ยังจะวิ่งตามมาอุ้มคนอื่นเขาอีก <laughs> อยากอุ้มกระถินละสิคุณโทนี่ค่ะ <laughs> พี่วอนขอบคุณ support เดือนที่2ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เขาอยากอุ้มเราไงนี่ขนาดเราวิ่งหนีแล้วนะเนี่ย <sighs> อ้าวเข้าไม่ได้เลย <laughs> สักทีบอ <laughs> อยากอุ้มก็ไม่บอก กวินก็แค่ชื่อนก <laughs> ซ้อมพูดไว้ก่อน ทุกคนคะฟังนะคะ กวินก็แค่ชื่อนกอะค่ะเดี๋ยวจะพูดใส่เขาด้วยค่ะเดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้อยากคุยกันนะคะเดี๋ยวจะคุย ตอนนี้ไม่อยากคุยค่ะวิ่งหนีก็ยังจะวิ่งตามมาอุ้มอีก ท่องเอาไว้ค่ะกวินก็แค่ชื่อนกค่ะ <laughs> จะเอพี่มาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะโมโม best friend ทำไมพี่มาลีเป็นแบบนั้น
I am จิง no โมโม
โมไม่อยู่
อ้าว
ไม่ใช่พี่เจง
ปั่นประสาทผมบอก
คุณ
นี่โมอยู่บนหลังนี่ไง
เปล่าซะหน่อย
ตายแล้ว
คุณอ่ะชอบหาว่า
ออกมา
อะไร
พอผมออกคุณก็ต้องออกตามคุณจะออกทำไมทำไมคุณไม่ออกแต่แรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ตัวมันลอยนี่นะกระถินเรียกคนแล้วมันไม่มีใครอุ้มกระถินนะกระถินตัวลอยอ่ะ
ปล่อย
แล้วคุณอ่ะอุ้มกระถินทำไมอ่ะ
ทำไมคุณไม่ลง
กระถินวิ่งหนีแล้วคุณก็วิ่งตามมาอุ้มเฉยเลยอ่ะ
โอเค
คุณนั่นแหละอยากอุ้มกระถินอ่ะ ขอบคุณ
คำว่าผมอยากอุ้ม
ใช่
เออ
เพราะว่ากระถินอุตส่าห์วิ่งหนีแล้วแต่ว่าคุณก็วิ่งตามมาเองอ่ะ
สมองคุณเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้พี่มาลีคะ
ผมไม่ต้องเขาช่วยอะไรไม่ได้
มาลีไม่อยู่เมื่อกี้
แล้ว สมองคุณเลอะเทอะไปหมดแล้ว
เถียงกันเลยชอบเถียงกันเลยขอยืนดู
คุณนั่นแหละสมองเลอะเทอะคุณเองนั่นแหละกระถินนะวิ่งหนีแล้วไม่คุณนั่นแหละ
คุณแหละสมองเลอะเทอะ นะครับตา
ครับ
อะไรวะนะ
เขาเป็นบ้าค่ะเขาชอบเดินมาว่ากระถินแบบนี้แหละค่ะกระถินก็งงเหมือนกันค่ะ
ไม่ตอนเนี้ย อะไรวะเนี่ยยืนชูสองนิ้วเนี่ย
อ้าวอยู่ดีๆกระถินก็โดนเขาว่าเฉยเลยค่ะ
ใช่
แล้วว่าอะไรหรอ
ว่าสมองกระถินเละเทะคือกระถินนะวิ่งไปที่รถใช่ไหมคะกระถินเพิ่งเข้ามาวิ่งไปที่รถแล้วจะเอาตังไปคืนนายกใช่ไหมคะแล้วก็เจอเขาแล้วทีนี้เขาก็วิ่งตามมาเขาก็ถามว่านี่ใครแล้วพอบอกเป็นกระถินเขาก็อุ้มไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เดินมาตรงนี้งงค่ะแล้วก็มาว่ากระถินเฉยเลยอะ พี่มาริรับของเสร็จหมดแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้เอารถเลยสักคันเดียว
โอเคค่ะ